อ้าวดอกเดือแขกมันพี่น้อง
สองดอกแบบงามๆครับ
เลี้ยงของใหญ่เลยจ้ะมันนี่
โอ้ย
มาติเด็กเนาะ
คือสองดอกครับโอ้ยแบบแจ่มแบบสวยเลยครับ
พี่น้อง
เอาแล้วครับพี่น้อง รออยู่แล้วครับโอ้ยไข่งามๆนะครับ
โอ้ จูมเลย
ไข่งามๆอยู่เลยครับ สองไข่
สอง
แต่ว่าพี่น้องครับเริ่มสว่างเริ่มเห็นแล้วครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่หก สิงหาคมหกหกจ้ะพี่น้องวันนี้สาวฝนพาขึ้นผู้ก็จะผู้ทางคำบากเพิ่นนะจ้ะ ไม้เก่าไม้เดิมที่เฮาได้เฮามาหนูว่านี่แหละจ้ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้สิไม้มาจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เดินทางสี่คนนะจ้ะเดินทางแต่เด็กอยู่จ้ะพี่น้อง ก็มาเปิดคลิปตอนสายๆนะจ้ะไปลุ้นน้ำกันเลยจ้า อ้าวดอกเดือแขกมันพี่น้อง
สองดอกแบบงามๆครับ
เลี้ยงของใหญ่เลยจ้ะมื้อนี้
โอ้ย
มาติเด็กเนาะ
คืองามแห่งแต่น้อบานนี่พี่น้อง
ว้าย
ขึ้นมาก็เศร้าหามหาบแล้วครับ
จ้ะ
สองดอกครับโอ้ยแบบแจ่มแบบสวยเลยครับ
พี่น้อง เฮ็ดหยังคือโพดแต่บัดนี้
เห็ดละโงกเด้อสาวฝน
แม่น
<laughs> โอ
คักคักคัก
้ย พอแล้วครับจุ่มหนึ่งงามๆ
เห็นกันสิพอมือใหญ่ประจำมือ
เอาครับพี่น้อง พอแล้วครับ
งามอีกแล้วเนาะ
ดอกใหญ่ๆงามๆครับแต่ว่าเพิ่นอยู่ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
เอาแล้วครับพี่น้อง รออยู่แล้วครับโอ้ยไข่งามๆนะครับ
จูมเลยจ้ะตัวนี้เป็นไข่
เห็นเป็นไข่ครับพี่น้องครับ แจงออกมาผุดบ่จะสีพอเป็นมูเนาะ โอ้ยไข่งามๆอยู่เลยครับ สองไข่
สอง
โอ้ ละโงกสมครับพี่น้อง
สวยนะ
โอ้ยไปสูงๆเหมือนเด้อครับ
ขึ้นมันซ้ายบนเลยจ้ะ มีใครได้สร้างเถอะ เห็นปะ
เก็บเลย
ใครหน่อยขึ้นเอาไว้จ้ะ
ละโงกเหลืองจุ่มหนึ่งครับ
จุ่มสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง โอ้ยเห็นแต่น้ำมันมาในน้ำมันเนาะ
แต่ว่าพี่น้องครับเริ่มสว่างเริ่มเห็นแล้วครับ
มา
โอ
อันนี้มืด้ไม่เห็นเห็นด้วยจ้ะ
ย แมน มาบ่ทันเพิ่นครับ
เขามานอนเนาะ
แมนกำลัง บานเลยครับบานแข็งเลยครับ
มาใหม่ๆเลยพี่น้อง
แกงแสบเด้อดอกงาน
นี่เราต้องเอาเบ็ดจ้ะ เสียดาย
เห็ดผึ้งแดงครับดอกงามๆเลยครับ ยังบ่ทันพอเป็นหมู่อยู่ครับ นะครับ เดี๋ยวหมกดอกนึงครับ
เรือเขาจะพี่น้อง
ยังดอกนึงครับเปิดยังไงครับ อืมดอกงามๆเลยครับ
โอ้ยค่ะ
ตอนนี้ยังบ่พอเป็นหมู่แล้วครับเนาะ
จ้ะ คนเขามานอน
อ๋อครับอีกดอกนึงงามๆครับ เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วครับ
อืมดอกงามเนื้อสัง
แม่น เมื่อวานยามไปใช้มีแต่พอครับ
มันนี่หายากเลยเนาะ
เมื่อ พออีกแล้วครับดอกนึง
พึ่งแดงจ้ะ
เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วครับ เมื่อวานยางไปใช้พอแต่เห็ดครับแต่มื้อนี้ยางไปใช้พอแต่ห้อยเด้อครับ
เนาะ บานเบิด
ยางมาบ่ฮอดเนาะ ครับอีกดอกนึง
ยางส่วนมาเลยมาวาดเนาะ บาน
ฉีอีกจุ่มนึงครับ
พอจุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง
เอาพี่น้องครับ
พอแล้วนะตัวบานโอ้
พอแล้วแต่ว่าบาทนะครับเนาะ
ยพี่น้อง บานก็เอาจ้ะ
โอ้เสียดายเด้ ยางมาบ่ฮอดเพิ่น
กินเลยพี่น้องสาวนะ
กินบ่เลยครับ
มาบ่หอดพี่น้อง
สุดยอดแฮงครับ พี่น้องเฮาก็มาหลายแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่ครับ
บานเบิดบานเบิด
อีกสามดอกครับ เดินทางกันต่อครับผม โอ้พี่น้องครับ
ที่พอแต่สร้าง
เจอแล้วครับโอ้ย พิษผึ่งเขาดงครับ
โอ้ย สะฝนอยากหงมองเพิ่นเด้เนาะ
ดอกงามๆเลยครับ โอ้ย ดอกแดงครับ
แดงดุงเนาะ โอ้ยงามเลยสร้าง
พี่น้องครับ พอแล้วครับ
ดอกใหญ่แต่สร้าง
แดงขาลายครับ แดงขาลาย หรือว่าแดงขายาวเนาะบัด
ขายาวจ้ะ
มาครับมาเบิ่งนี้ครับ อ่า เอาแต่จักดอกเนาะ โอ้โหงามแม่ครับ
เดี๋ยวเราเดียวจ้ะ
ทองขาวจุ เอาครับพอจะสีแดงๆมานี่โอ้ย
เนาะ
ครับ
เอา
ใบไม้
เนาะ
ไม่เห็นเลยเอาเก็บเลยเก็บเลย เอาได้บ่ล่ะ อืม
เอาแต่ขาเป็นจ้ะ ขาเสะ เออไปเอาดอกที่สวยไป
เอาครับ สวยๆเลย
โอ้ยสวยแฮะ ขายาวอาดลาด
ผึ่งแดงครับผม
จุ่มงามเนื้อ
เห็ดผึ้งแดงครับ
มาจ้ะเอาแดงมาแปะ
ผึ้งแดงขาลายครับ
พอเลยนะ
ผึ้งแดงขาลายอีกแล้วครับ อืม
งามเนาะ
งามอยู่ครับไปได้ยักสองตาดิ ที่จังได้ล่ะสะฝน
มีให้เก็บเลยจ้ะ
ผึ้งแดงดอกงามๆครับ ตัวเห็ดตรงน้ำฝนครับดอกงามๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปาดขาทีหลังนะครับ นี่ สองดอกอือพี่น้อง
พี่น้องวันนี้คือเป็นจังซี่
มาบ่หอดเพิ่นเนาะ
สาวฝนเอาบ่ทันจ้ะ
อืม เก็บเอาเก็บเอา เดี๋ยวมื้ออื่นน่าสิ
โอ้ยค่ะ
เอาไปเป็นเสือน้ำ มื้ออื่นคือสิได้เปลี่ยนแผนใหม่เนาะ
เปลี่ยนไม้แล้วจ้ะมื้ออื่น
โอ้ยครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนเสียดายเด้ ให้ผู้เฒ่าโอ้ย
ยางมาบ่หอดเพิ่นเนาะ
จ้ะ หวานเอาเรื่องเดียวเนาะ
ต่อกันด้วยผึ้งแดงครับ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้ เล่าใจเลยครับพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ทันเมื่อวานเนาะเฮ็ดขึ้นเมื่อวานนี่จ้ะ
เอาบ่ทันเลยครับ แดงครับ เห็ดผึ้งแดงครับ
น้องแตกพี่น้อง โอ้ยจูมงามๆพี่น้อง อืม นี่เรื่องนี้จ้ะพี่น้อง เป็นขาเตี้ยจ้ะ
พี่น้องครับ พออีกแล้วครับ
โอ้ยสงสัยเฮ็ดขึ้นพร้อมพอเก็บว่านะสัง
แม่น
โอ้ย
ยางมาบ่หอดติล่ะ
แม่นจ้ะ
ยางมาหอดก็บ่มีแนวใส่เมื่อแล้ว
อันนี้ยังสิเอามือบ่ได้นะ เฮ็ดนี่ ยังเสียไปเลยจ้ะ
ไปครับบึ๊บเห็ดเผิงแดงครับ
งามเนาะ จ้ะ เอาพี่น้องรุดมือ
โอ้ยเห็ดเป็นทรงไหนเนาะพี่น้องพี่น้อง ขอ
ใช้ราคาไปซะ
บ่ตื่นเต้นแน่ครับมื้อนี้
หวานใส่จนหวานเนาะ โอ้ยไปเสียซะ
เห็ด กอดอกนึงครับ
มาแวะเบิ่งปลาล่างพี่น้องยังออกอยู่จ้ะเฮ็ดกอ จ้าสาวฝนพาพี่พ่อน้องมาสรุปยอดคลิปมื้อนี้จ้ะพี่น้องมาเบิ่งยอดเฮ็ดสาวฝนก็สร้างกรุงเลยจ้า เต็มตาอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหาอย่างเนาะจ้ะ
บ่ปานใดเนาะ
เฮ็ดขึ้นมือเดียวจ้ะพี่น้องสาวฝนก็งงคือกัน เมื่อวานนี้จนสิเอากลับบ้านบ่ได้จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดนี้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้องถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนสิได้สิมันเฮ็ดอีหยังพาไปไม้ได้อีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า